ทางรัฐบาลไทยมีการจัดพิธีอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วกลับคืนสู่สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ รัฐบาลจัดพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วกลับคืนสู่สาธารณรัฐประชาชนจีนตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้าที่ผ่านมานะคะโดยขบวนอัญเชิญเคลื่อนออกจากท้องสนามหลวงก่อนนำพระเขี้ยวแก้วขึ้นเครื่องบินออกจากประเทศไทยในเวลา 9 โมงเช้าโดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธานในพิธีสำหรับพระเขี้ยวแก้วได้ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 รวมระยะเวลา 73 วัน เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเป็นการเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 50 ปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนสำหรับยอดประชาชนเข้ากราบสักการะพระเขี้ยวแก้วอยู่ที่ 2,993,737 ค่ะ